สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องจ้าจ้าพาทำพาเลาะเด้อจ้าเด้อ เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนจาก channel มาเป็นพาทำพาเลาะจ้า มื้อนี้จ้าก็พาพ่อแม่พี่น้อง มาเลาะโคกเด้อจ้า หาเห็ดคือเก่าล่ะจ้ะ แล้วจ้าก็มาพ้อแล้วจ้าอยากให้พี่น้องเห็นสะออนหลายจ้ะ งามงามพี่น้องมาเบิ่งนี่จ้ะ เห็ดระโงกเหลืองเด้อจ้ะ นับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามีจักอัน พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ยาวไปพุ่นน่ะจ้ะ มาจ้ะเฮามาเก็บนำกันจ้า เพกกะบังเนาะ เก็บกองไว้ก่อนนะจ๊ะจั่งปาด งามหลายจ้ะเห็ดระโงกเหลือง นี่จ้ะ ไข่งาม เห็ดระโงกก็อยากห่างๆแล้วเด้อจ้ะเริ่มสิเป็นเห็ดไข่เห็ดรวมแล้วจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องกองกันเอเล่ก็หามาได้โดนเติบแล้วจ้ะ ได้หลายแล้วนะเห็ดตะไคร้เห็ดระโงกอยู่ข้างล่างเด้อจ้ะเห็ดส่วนมากจะเป็นเห็ดรวมเห็ดตะไคร้เห็ด จุ่มเห็ดระโงกอะจ้ะ มื้อนี้มาสองคนบ่าวต้าไปไสบุนี่ จั่งใดปาดขาได้แล้วพี่น้อง แนวตั้งกล้องก็บ่มีเนาะ นี่จ้าปาดขาเสร็จเรียบร้อย จะบ่ได้ปาดให้เบิ่งเด้อจ้ะเพราะว่าบ่มีขาต้องตั้งกล้องมาแล้วก็ผู้เดียวจ้ะมือเดียว สะออนบ่จ้า นี่จ้ะ สวยๆเลยจ้า ไป เราไปหาต่อนำกันจ้ะพี่น้องจ้า